อืออาอืออาอืมอืมาอืมอืมา ทำไมเด็กผู้ชายมันชนจังเว้ยชนจุงเว้ยชนจุงเว้ยโอ้ยสู้ไม่ได้โอ้ยโดนหมาสามตัวรุมโอ้ย มากูมูโอ้ โอ้ อ้าวอ้าวอ้าวแม่สู้ตายแม่สู้ตาย โอ้ย โอ้ยโอ้ยรุมรุมโอ้ย โอ้ คุณแม่จะกระเดกกระเดกอ้าวอ้าวสู้กลับมาไหนคืนชีพอ้าวอ้าว หนีบหนีบ หนีบหนีบ เบลถ้าโดนพี่กระทืบแม่ไม่ช่วยนะ โอ้ ยยอมแพ้แล้ว โอ้ย โอ้ย โอ้ยเบาเบาเบายอมแพ้แล้วครับ